นายพัชรเศรษฐ์ บุญสิริสาริสา รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ในฐานะรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดพิษณุโลก ประธานพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่สอง และประกอบพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ พิธีพระราชทานเข็มและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ถวายราชสักการะ และถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานหลักสูตรและตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน แก่คณะลูกเสือแห่งชาติ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อส่งเสริมให้ลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือ น้อมนำโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มาเสริมสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สำนักงานลูกเสือจังหวัดพิษณุโลก จัดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่สอง เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และประชาสัมพันธ์โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ให้สาธารณชนได้รับทราบ ภายใต้คำขวัญ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มุ่งประสานทำความดีด้วยหัวใจ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนวัดศรีรัตนาราม รัตนราษฎร์สงเคราะห์ และโรงเรียนท่าทองพิทยาคม ตำบลท่าทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก โดยมีบุคลากรทางการลูกเสือ ลูกเสือ เนตรนารี และผู้บังคับบัญชาลูกเสือ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ และหน่วยงานทางการศึกษาอื่นๆ ร่วมงานชุมนุมจำนวน สี่ร้อย นาย โดยมีฐานกิจกรรมหลักประกอบด้วย ลูกเสือจิตอาสาเทิดทูนสถาบัน ลูกเสือจิตอาสาสืบสานรักษาต่อยอดโครงการพระราชดำริ ลูกเสือจิตอาสากับการป้องกันสาธารณภัย และทักษะลูกเสือ โดยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานได้ทำกิจกรรมร่วมกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปขับเคลื่อนในสถานศึกษา และสามารถบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชนได้อย่างยั่งยืน
พระเจริญพระประมุขลูกเสือไทย